สวัสดีครับ นี่เป็นคลิปที่ สิบสอง นะครับ หลังจากหายไปนานก็ครั้งนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการสร้าง scene ใหม่แล้วก็การสลับ scene นะครับ ก็เปิด Unity ขึ้นมาเป็น scene พื้นฐานนะครับ ที่ผมทำเอาไว้ แล้วก็ทำการ save scene นะครับ save scene ประมาณนี้ เก็บไว้ เป็น scene แรกนะครับ วิธีการทำ scene ใหม่ขึ้นมานะครับ ก็เข้าไปที่ไฟล์ แล้วก็กด New Scene ก็จะได้หน้าต่างเปล่าๆมานะครับ เหมือนเปิดโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมา แล้วก็ทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันดูเหมือนกับว่าเป็น scene อันใหม่ขึ้นมาก่อน เป็นบล็อกนะครับ ใส่ directional light ลงไปก็ได้ อันนี้ให้เป็น scene สองนะครับ อันนี้ก็ rotate มันสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่นี่เข้าไปครับ ก็คือใส่ texture อะไรเข้าไปสักหน่อยหนึ่งเป็น scene เปล่าๆไว้ วิธีการ save scene นะครับ ก็กดที่ไฟล์นะครับ แล้วก็เลือก save scene จากนั้นก็เลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไว้นะครับ อันนี้ก็ตั้งเป็น scene สอง สองนะครับ กด save แล้วก็เรียบร้อยครับ กลับไปต่อมาก็จะเป็นวิธีการสลับ scene นะครับ สมมุติว่าเวลาเกมเราเนี่ยเมื่อมีการเคลียร์ด่านด่านนี้แล้วเนี่ย เราก็ต้องมีการเปลี่ยนไปที่ด่านถัดไปใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีในการเปลี่ยน โดยที่มีเงื่อนไขก็คือเอาเป็น C sharp script ก็คือถ้าเกิดกล่องนี้ตกถึงพื้นนะครับ ก็ให้ทำการเปลี่ยน scene วิธีทำก็ทำ C sharp script ขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาเมื่อกี้เข้าไปเพื่อแก้ไขมัน รอสักครู่นะครับ โปรแกรมเปิดหน่อยนึง แล้วก็เรียบร้อย ก็ตั้งชื่อก่อนนะครับ ตั้งชื่อไว้อะไรก็ได้ จากนั้นก็กล่องกระแทกใช่ไหมครับ ก็ต้องเหมือนเดิม void on collision enter ครับ on collision enter จากนั้นก็ ถ้าเกิดกล่องเนี้ยกระแทกกับพื้นนะครับ ให้ทำการเป็น application นะครับ dot load level นะครับ load level เปิดวงเล็บ มันก็จะมีสอง overload นะครับ คือ int index กับชื่อนะครับ ชื่อของ scene เราก็เรียกได้ โดยที่ถ้าเป็น level เนี่ย ก็เป็น เดี๋ยวผมจะไปพูดอีกทีนึงแล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้เอาเป็นชื่อไว้ก่อน ชื่อก็คือชื่อที่เราเซฟนะครับ เป็น scene หนึ่ง scene สองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดตกแล้วให้สวิตช์ไปที่ scene สองก็ copy มาเลย ใส่เป็น string scene สองนะครับ ลอง test ดูก่อนว่าใช้ได้ผลไหม กลับเข้าไปใน Unity ไม่เป็นไรนะครับ ก็ลากอันนี้เข้าไปไว้ที่ cube กด play ดูนะครับ cube ผมใส่ Rigid Body ไว้แล้วนะครับ ตอนนี้มันยังไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่าเรายังไม่ทำการ add scene สองเข้าไปนะครับ วิธีการ add scene สองก็คือเข้าไปที่ไฟล์นะเข้าไปที่ build setting นะครับ จากนั้นให้เราทำการลาก scene หนึ่งและ scene สองเข้าไปไว้ จำได้ไหมครับที่ผมบอกว่าจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง scene ที่เป็น int เป็นตัวเลขนะครับ ก็คือตรงนี้ครับเป็นตัวเลขศูนย์กับหนึ่งนะครับ scene ที่ชื่อว่า scene หนึ่งเนี่ยครับเป็นเลขศูนย์ scene ที่ชื่อว่า scene สองเนี่ยเป็นหนึ่งนะครับ ใน C Sharp Script ถ้าเกิดตรงนี้เราใส่เป็นตัวเลขนะครับ ก็คือหนึ่งเข้าไป ก็จะมีความหมายเดียวกันกับการที่เราเข้าไปใน scene สองนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เข้าใจกันแล้ว ก็ทำการกดเรียบร้อย แล้วก็ปิดไป ลองดูอีกครั้งหนึ่งเราใช้เป็นหนึ่งไปเลยคราวนี้ กดเล่นดู กด play หลังจากที่เราเล่นนะครับ พอกล่องติดพื้นปุ๊บทำการสลับ scene นะครับ หรือถ้าเกิดเราจะทำเป็น scene สองอย่างนั้นก็ได้ นี่นะครับ กด save แล้วกลับเข้าไปใหม่ ตกปุ๊บเปลี่ยน scene นะครับ เนี่ยครับก็เป็นตัวอย่างในการ save scene แล้วก็สลับ scene อย่างง่ายๆนะครับ ขอบคุณมากครับ